ขอความสุขความเจริญในธรรม จะบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยม ท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของท่าน ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม วันนี้ก็เช่นเช่นเดียวกัน วันนี้ก็ ยังนึกอยู่ว่าเอ จะเอาเรื่องอะไรให้ญาติโยมได้ฟัง วันนี้การเล่าเรื่องบางเรื่อง ก็ยกเป็นธรรมะล้วนๆ บางเรื่องก็ยกเป็นปุกราธิฐาน นะ เลยทำให้นึกได้ว่าสมัยก่อน พระพุทธเจ้าไม่ได้มีเทคโนโลยี อะไรมากมาย แต่ท่านใช้ ปาฏิหาริย์ คือสามารถให้ผู้ฟังเนี่ยตรึกตรองเห็น ไปตามเรื่องที่ พระองค์ได้เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็เลยเอาเรื่องเล่ามาเล่าให้โยมฟัง เรื่องเล่าสมัยก่อนเนี่ยก็จะขึ้นต้นว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว อันนี้นานมาแล้วนี่นานขนาดไหน ก็ไม่มีใครรู้ได้ คือการละครั้งนั้นนี่ ก็มีอากงแก่ๆอยู่คนหนึ่ง อยากจะสอนข้อคิดอะไรบางอย่างให้หลานๆตามภาษาคนแก่ อากงก็จึงเรียกหลานๆทั้งสี่มานั่ง ล้อมโต๊ะสี่มุม แล้วบอก บอกหลานทั้งสี่ว่า เอา เอาละ และหลาน ตอนนี้หลับตานะ หลับตา พอแล้วหลานหลับตา อากงก็เดิน เข้า เข้าไปห้องเก็บของ และหยิบโคมไฟเก่าๆมาอันหนึ่ง อากงก็บอกว่า เอ้า เปิดฝาครอบ จุดไฟ แล้วก็ปิดฝาครอบ แล้วอากงก็บอกหลานทั้งสี่ว่า ลืมตาขึ้น และบอก เอ่อ และบอกว่า เอ่อ คืออากงก็ ก็ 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 ก็ถามมันนะ บอกอากงที่ ว่าโคมไฟเนี่ยสีอะไร เด็กทั้งสี่ลืมตาขึ้น ตอบไล่ๆกัน แต่ว่าตอบไม่เหมือนกัน แล้วก็เริ่มทะเลาะกัน คนหนึ่ง คนที่นั่งด้านหน้า ก็บอกว่าสีแดง อีกด้านหนึ่งก็บอกว่าสีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน ตามลำดับ ทั้งสี่ทะเลาะกันพักหนึ่ง ก็มีเด็กคนหนึ่งถามอากงว่า อากง ทำไมของอย่างเดียวกัน มีตั้งหลายสี อากงเลยบอกว่า เดี๋ยวนะ อากงจะให้ เอ่อ จะทำอะไรให้ดู อากงก็เดินมาที่โต๊ะ หยิบฝาครอบ แล้วก็หมุนให้ดู ปรากฏว่า ฝาครอบ สี่ด้าน สี่สี แดงเหลืองเขียวน้ำเงิน หลังจากนั้น อากงก็บอกว่า อ้าว ตอนนี้บอกอากงที่โคมไฟสีอะไร และหลานตอบเหมือนกันคือสีของเปลวไฟ อากงก็บอกว่า เอาละหลานเลย อากงถามอะไรสักสองข้อนะ ข้อที่หนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ ครั้งแรก ใครผิด หลานตอบว่าไม่รู้ อากงบอกว่า หรือว่าอากงผิด อากงเลยบอกอีกว่าฟังนะ เจ้าทั้งสี่นั่งอยู่ในที่เดียวกัน มองของอย่างเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน ยังเห็นไม่เหมือนกันเลย ทำไม ทำไมถึงไม่มีใครผิดล่ะ อากงเลยบอกว่าก็เพราะทุกคนมองจาก จากมุมมองของตัวเอง เห็นในสิ่งที่ตัวเองเห็น แต่ถ้าเจ้าอยากเข้าใจว่าทำไมคนอื่นเห็น อย่างที่เขาเห็น เจ้าก็จะต้องเดินไปมุม มุม อ่า ไปมองที่มุมของของเขา และเราก็จะเห็นอย่างที่เขาเห็น แต่ถ้าลองนึกภาพนะ เจ้าทั้งสี่นั่งอยู่ที่เดียวกัน มองของอย่างเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน ยังเห็นไม่เหมือนกันเลย ในอนาคต เวลาที่อยู่ในสังคม เป็นไปได้ไหม คนที่มองสิ่งต่างๆไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เวลาที่คนคิดไม่เหมือนเรา ใครผิด ในอนาคตนะ เวลาที่เจ้าคิดไม่เหมือนคนอื่น อย่าไปโกรธเขา ว่าเขาผิด อย่าไปกลัวว่าตัวเองผิด เพราะคนแต่ละคนก็เห็นสิ่งต่างๆจากขอบข่ายจากประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมของตนเอง แต่ถ้าเจ้าอยากเข้าใจว่าทำไมคนอื่นถึงคิดแบบนั้น เจ้าก็เดินไปมุมของเขา และเมื่อเจ้า มองเอ่อเดินไปมุมของเขา เจ้าจะเข้าใจคนอื่น อาจเป็นไปได้ว่าคนอื่นอาจจะยอมที่จะเดินมาและเข้าใจเจ้า แล้วคำถามที่สอง อากงบอกว่า ที่เห็น ครั้งแรก กับครั้งหลัง เป็นของอย่างเดียวกันไหม หลานก็บอกว่าอย่างเดียวกัน แล้วเห็นเหมือนกันไหม ครั้งแรกเห็นอะไร หลานตอบว่าฝาครอบ และครั้งหลัง เห็นเปลวไฟ อากงเลยบอกว่า หลานเอ้ย ในอนาคต ถ้าเลือกได้นะ อย่ามองสิ่งต่างๆเพียงแค่ที่เห็น แต่จงเข้าใจสิ่งต่างๆอย่างที่เป็น เพราะสิ่งที่เห็น อาจไม่เป็นอย่างที่เราคิด อากงก็สอนหลาน นี่เห็นไหมโยม ในสมัยก่อนเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะสอนหลานให้ได้ข้อคิดให้ได้คติธรรม เดี๋ยวนี้ลูกหลานอยู่ไหมโยม อยู่ให้อากงอาม่า สอนไหมล่ะ ให้ปู่ย่าตายายสอนไหมล่ะ และถ้าเกิดปู่ย่าตายายสอนเนี่ยลูกหลานเชื่อไหมล่ะ นี่ เป็นข้อคิด เป็นข้อคิดเป็นคติธรรม ให้เราได้รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ย ก็จะพยายามสอนให้ลูกหลานเข้าใจ ในสัพในสัจธรรมที่แท้จริงของชีวิต แต่น่าเสียดาย สมัยนี้ เด็กมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป แล้วก็เชื่อในเทคโนโลยีมากเกินไป เรียกว่า คนคนเดียวเนี่ยสามารถ หลอกคนได้ทั้งเมืองเนี่ยลองนึกดูเถอะ ถ้าคนคนนั้นไม่มีปัญญาพอที่จะพิจารณา สื่อที่ออกมาเนี่ยอันไหนจริงอันไหนเท็จ เทคโนโลยีรวดเร็วเท่าไหร่ การหลอกกันก็ง่ายมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็เรียกว่าหลอกกันเป็นลูกโซ่เลยทีเดียวล่ะ อันนี้น่ากลัวนะโยมนะ เพราะฉะนั้น พระเจ้าจึงใช้คำว่าสติปัญญา สติกับปัญญานี่ต้องมาพร้อมๆกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง น่าจะทันนะ ดูเวลานิดหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าที่เมืองหนึ่งของประเทศกรีก เคยมีรูปปั้นแกะสลัก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ปัจจุบันนี้ รูปปั้นนี้เนี่ย ไม่เหลือแม้แต่ซาก แต่แผนที่ที่จารึก ที่บรรยายเกี่ยวกับรูปปั้น ยังคงเหลืออยู่ คำบรรยายเขียนไว้ ในในรูปแบบการสนทนา ระหว่างรูปปั้น กับคนที่เดินผ่านไปมา เขียนเข้าไว้ว่า รูปปั้นเอ๋ยท่านชื่ออะไร รูปปั้นก็บอกว่าฉันชื่อโอกาส ใครเป็นคนแกะสลักท่านขึ้นมา ช่างแกะสลักชื่อ เลซิปัส ทำไมท่านจึงยืนเขย่งเท้า รูปปั้นก็บอกเพื่อบ่งบอกว่าฉันอยู่เพียงชั่วครู่ชั่วยาม แล้วทำไมที่เท้าของท่าน จึงมีปีก ลูกก็บอกว่าเพื่อแสดงเห็นว่าฉันจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ทำไม ผมด้านหนึ่งของท่านจึงยาวอย่างนี้ รูปปั้นก็บอกก็เพื่อให้คนที่พบฉัน ได้ จะได้จับฉวยได้ง่าย แล้วทำไม หัวด้านหลังของท่านจึงล้านไม่มีผมแม้แต่เส้นเดียว รูปปั้นก็บอกก็เพื่อแสดงเห็นว่าเมื่อฉันผ่านไปแล้ว ก็ยากที่จะจับฉันได้ไหม จริงด้วย ทางด้านหลัง แล้วก็โทษ ทางด้านหน้าเนี่ยโอกาส มีผมยาวแต่ด้านหลังล้านเกลี้ยง เพราะเมื่อปล่อยให้โอกาสผ่านไปแล้ว ก็ยากที่จะจับ ยึดมันกลับมาได้อีก โอกาสจึงเตือนเราทุกคนว่า อย่ามาต่อว่าฉัน ว่าฉันไม่เคยมาเยือน ไม่เคยมาเยี่ยมเธอไม่ ไม่เคยมา เอ่อเรียกว่าไม่เคยมา มาแถวนี้ว่างั้นเถอะ เพราะปล่อย เอ่อปล่อยให้ โอกาสมันผ่านไป ครั้นเหลือเกินที่จะที่ฉันจะมาเคาะประตู แต่เธอกลับไม่อยู่บ้าน ทุกวันฉันยืนรออยู่ที่หน้าบ้าน ของเธอเรียกเธอให้ตื่น ให้ขยันขันแข็งให้รีบตัดสินใจ ให้ลงมือทำให้อ่อน เอ่อเรียกว่า ให้อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ นะให้อ่อนหวาน แล้วก็ให้ออกแรงให้สู้ เพื่อที่จะได้ชัยชนะและความสำเร็จ จงอย่าปล่อยให้ฉันผ่านไป เธอจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง ที่ฉัน โอกาสผ่านมา แต่เธอไม่รู้จัก จับฉวย เรื่องนี้ ก็สอนให้รู้ว่า เอ่อ อะไรอ่ะเวลามีโอกาส แต่ไม่ขนขวายหาโอกาส แต่พอไม่มีโอกาสขึ้นมา ก็อยากจะได้โอกาสนั้นกลับคืนแต่มันคืนไม่ได้แล้ว เหมือนชีวิตคนนะโยม อีตอนทำได้ ก็คิดไม่ได้ แต่อีตอนที่คิดได้ แต่ก็ทำไม่ได้ เห็นไหมโยม เพราะฉะนั้นนี่ คนเราเนี่ยนะ เวลา ที่ยังมีร่างกายแข็งแรง น่าจะขยันขันแข็งทำมาหากินเก็บเงินเก็บทอง บริหารจัดการให้ดี เพราะร่างกายยัง ทำงานไหว กับขี้เกียจไม่ทำอะไร ดื่มแต่เหล้า ผลสุดท้าย พอแก่ตัวขึ้นมาคิดได้ อยากจะไปทำ ทำอะไรได้โยมร่างกายมันไม่ไหวซะแล้ว พอร่างกายมันไม่ไหวมันก็ทำไม่ได้ คราวนี้เมื่อทำไม่ได้มันก็ได้แค่คิด นะ เหมือนคนที่ ช่วงที่โอกาส ยังมีสามารถสร้างบุญทานการกุศลได้ ก็ ไม่ยอมทำ แต่พอวันหนึ่ง วิญญาณออกจากร่าง ไปสู่นรกภูมิ แก้ไขอะไรไม่ได้ เดี๋ยวก็ได้แต่คิดว่ารู้อย่างนี้ตอนมีชีวิต สร้างบุญสร้างกุศลอยู่ก็จะดี ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรกับเขาเลยก็คิดไป เห็นไหมโยม เพราะฉะนั้นความคิดของคนแต่ละคนนั่นนี่ ไม่เหมือนกัน ถ้าคนคิดได้แล้วทำได้ก็ดีไป แต่เวลาคนที่คิดได้ แต่ทำไม่ได้ แต่อีตอนที่ทำได้ก็คิดไม่ได้อีนี่แม่ น่ากลัวแท้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในวัยอย่าประมาทในบุญทานการกุศล บางคนบอกทำไมลุงน้ารีบทำ นะ อายุยังไม่มากเท่าไหร่ ทำไมรีบทำนู่นทำนี่ บอกโยมอายุไม่ใช่สำคัญเลย นะ จริงๆเนี่ยลุงน้านี่เด็กเด็กกับโยมพี่วิทย์สวรรคโลกอีก โยมพี่วิทย์ในรุ่นพี่ชาย เขา ยัง ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมโยม คราวนี้คนเราไม่เหมือนกัน อายุก็เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น อย่าไปคิดว่าอายุน้อย ไม่เป็นไรแล้วรอให้อายุมากๆถึงค่อยเข้าวัดทำบุญทำทาน โยม เราไม่รู้หรอกว่าพญามัจจุราชเนี่ย เขาจะเอาเรากลับไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลได้ ก็จึง รีบสร้างรีบทำเข้าไว้ เพื่อที่จะได้ เป็นบุญเป็นกุศล โยม ติดตัวตามตนไปทุกภพทุกชาติ นี่ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดแก่ญาติโยม แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ ที่ วัดท่าเกษมวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะวัดหลวงตะโก้งเนี่ยวัดท่าเกษม มีพิธีนพเคราะห์สืบชะตาต่ออายุ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของไทย นี่ท่านก็ทำทุกปีโยม เพื่อให้คนสุโขทัยอยู่ดีมีสุขพ้นภัย เนี่ยก็ทำพิธีสืบชะตากันโยม แต่ว่าทำแบบ ล้านนามีตุ๊เจ้าอินทร์ นี่มาเป็นเจ้าพิธี นะเพื่อที่เสริม สิริมงคล แล้วก็มี พระคณาจารย์ มานั่งอธิษฐานจิตก็มีหลวงพ่อ หลวงพ่อสุธรรมวโรไทย นี่ วัดกงอยู่ที่กงไกรลาศ หลวงพ่อสุดานี่อยู่วัดบ้านนา หลวงพ่อเสน่ห์นี่อยู่วัดสว่าง หลวงพ่อวัง นี่ อยู่วัดคลองปู แล้วก็หลวงพ่อสุขุมนี่ วัดตะเกษมนี่ห้าองค์นี่นั่งแผ่เมตตาอธิษฐานจิต นะก็ วันที่สามสิบเอ็ดธันวานี้โยม เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีเริ่มเจิมหน้า แล้วก็เวลา สิบห้า นาฬิกาเก้านาทีก็เริ่มสวดคาถาประจำวันเกิด นี่ก็เชิญญาติโยมไปร่วม เข้าพิธีด้วยกัน เอาละวันนี้หมดเวลาแล้ว ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร